ชีวิตในโลกนี้ ดำรงอยู่ได้โดยปัจจัยสี่ เราจึงต้องแสวงหา ปัจจัยสี่มา เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตให้ดำรงอยู่ได้ แต่ชีวิตในปรโลกนั้น ไม่ได้เป็นอยู่ด้วยปัจจัยสี่ แต่เป็นอยู่ได้โดยอานุภาพของบุญอย่างเดียว มีบุญเป็นที่พึ่งที่อาศัย ดังนั้น เราจึงควรขวนขวาย ในการสั่งสมบุญ โดยการให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญภาวนา เป็นบุญที่เราต้องให้ความสำคัญ และก็ต้องสั่งสมกันเป็นประจำ แล้วเราจะเกิดปิติและภาคภูมิใจว่า ชีวิตในแต่ละวันของเรา ได้ผ่านไปอย่างมีคุณค่า พร้อมๆกับการสั่งสมบุญบารมีกันนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในขุททกนิกายพุทธวงศ์ว่า พุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงมีอนันตรายิกธรรม หมายถึงบุคคล ผู้ไม่มีอันตรายเป็นธรรมดา สี่อย่างคือ 1. ใครๆไม่อาจทำอันตรายแก่ปัจจัยสี่ ที่มีเฉพาะพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ 2. ใครๆไม่อาจทำอันตราย แก่พระชนมายุของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ 3. ใครๆไม่อาจทำอันตรายแก่มหาปุริสลักษณะ32และอนุพยัญชนะ80ประการ ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ 4. ใครๆไม่อาจทำอันตราย แก่พระพุทธรัศมีได้ อันตรายกธรรม คือสิ่งที่จะไม่เป็นอันตรายต่อพระพุทธเจ้า ในขณะที่ทรงพระชนชีพอยู่ จนกระทั่งถึงดับขันธปรินิพพาน ซึ่งคนละอย่างกันกับคำว่า อนันตริยกรรมนะจ๊ะ ปรารภเหตุที่สมัยหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน กรุงสาวัตถี ได้มีมหาชน ผู้รักในการบำเพ็ญทาน ชักชวนกันเป็นหมู่คณะ เพื่อจัดแจงภัตตาหารหวานคาว ไปถวายพระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข โดยจะถวายบริขารทุกชนิด แต่พวกสาวกของเดรัจฉี ได้ชี้แจงว่า ภิกษุสงฆ์มีเครื่องอัฐบริขารพรั่งพร้อมอยู่แล้ว เป็นผู้เจริญด้วยลาภสักการะ พวกเราจึงควรถวายทาน แก่พวกเดรัจฉีดีกว่า ด้านอริยสาวกก็แย้งว่า ควรถวายแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เพราะการทำบุญถูกเนื้อนาบุญเป็นกุศลใหญ่ แต่พวกเดรัจฉี ไม่มีคุณวิเศษในตัวเลย แม้จะเป็นการถวายเพื่อสงเคราะห์ แต่ก็ได้บุญไม่เต็มที่ ในที่สุด สาวกของอัญญาเดรัจฉี ก็ไม่อาจจะทำอันตราย แก่ทานที่ควรถวายแด่พระพุทธเจ้าได้ เพราะเสียงส่วนใหญ่ เห็นพ้องต้องกันว่า ควรถวายแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ชาวเมืองจึงพากันบำเพ็ญมหาทาน ตลอด7 วัน ในวันที่7ก็ได้ถวายเครื่องบริขารทั้งปวง ในตอนเย็น ภิกษุสงฆ์ก็ได้สนทนากันในโรงธรรมสภา สรรเสริญพุทธานุภาพว่า พวกสาวกของอัญญเดรัจฉี แม้จะพยายาม ทำอันตรายแก่ทาน ที่ควรถวายแด่พระพุทธเจ้า ก็ไม่อาจจะทำอันตรายได้การถวายเครื่องบริขารทั้งปวง ได้มาถึงบาทมูลของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ครั้นพระบรมศาสดาเสด็จมา ก็ทรงทราบ เรื่องที่ภิกษุสงฆ์ได้สนทนากัน จึงตรัสบอกภิกษุสงฆ์ว่า ใครๆก็ไม่อาจทำอันตราย แก่ปัจจัยสี่ที่มีเฉพาะพระพุทธเจ้าได้ อีกทั้งพวกสาวกของอัญญเดรัจฉีเหล่านี้ ได้พยายามทำอันตราย ปัจจัยสี่ของเรา มิใช่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน ก็ได้พยายามทำเหมือนกัน จากนั้นทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลณกรุงสาวัตถี พระโพธิสัตว์ บังเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์ปุโรหิต เมื่อท่านอายุได้16 ปี ยังไม่ทันได้ศึกษาศิลปวิทยา จากสำนักเรียนต่างๆอีกทั้งบิดาก็ยังไม่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ ก็ได้ถึงแก่กรรมไปก่อน เนื่องจากปุโรหิตนั้น ในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้เป็นผู้ทำการมงคล แก่ช้างของพระราชา ในการทำการมงคลแต่ละครั้ง ปุโรหิต จะได้ทรัพย์สินประมาณ1 โกฏ เมื่อปุโรหิตถึงแก่กรรม จึงไม่มีใครสามารถ ทำมหรสพ ในการทำการมงคลแก่ช้างได้ พวกพราหมณ์ยังเข้ากราบทูลพระราชาว่า บุตรของปุโรหิต ยังเด็กเกินไป พวกตนจะขันอาสาทำการมงคลช้าง ถวายแด่พระองค์เองก็ได้พระเจ้าค่ะ เมื่อได้รับพระราชานุญาตแล้ว พวกพราหมณ์ต่างพากัน รื่นเริงยินดีว่า จะได้รับทรัพย์เป็นจำนวนมาก ฝ่ายมารดาของพระโพธิสัตว์ สดับข่าวนั้นแล้ว รู้ว่าอีก4 วัน จะมีพิธีทำการมงคลให้กับช้าง จึงเศร้าโศกว่า พิธีทำการมงคลแก่ช้างน่ะ เป็นหน้าที่ของเราตลอด7 ชั่วตระกูลแล้ว เห็นทีวงตระกูลของเราจักเสื่อม และเราก็จักเสื่อมจากทรัพย์อีกด้วย พระโพธิสัตว์ ครั้นได้ฟังแล้วจึงถามแม่ว่า ทำอย่างไร ตนเองถึงจะรู้ไตรเพท และมนต์กล่อมช้าง ครั้นทราบว่า อาจารย์ทิสาปาโมกเมืองตากศิลา แคว้นคันธาระ รู้วิชานี้ดี วันรุ่งขึ้น จึงรีบออกเดินทางไปทันที ใช้เวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น ก็ถึงสำนักของอาจารย์ ได้บอกให้อาจารย์ทราบถึงความเร่งรีบ ในการศึกษาไตรเพทและมนต์กล่อมช้าง เมื่ออาจารย์ทิสาปาโมก รับปากว่าจะสอนให้ ท่านก็บูชาธรรมด้วยทรัพย์1,000แล้วเริ่มศึกษาทันที พออรุณขึ้น ก็เรียนจบไตรเพท และมนต์กล่อมช้าง นอกจากนี้ยังสอบทานศิลปะ ให้อาจารย์ฟังอีกว่า ในคัมภีร์นี้ มีบทบางตอนขาดหายไป มีที่เลอะเลือนเพราะการสาธยายก็มี ตั้งแต่นี้ไป ท่านอาจารย์เพิ่งบอกลูกศิษย์อย่างนี้ จากนั้นท่านก็สาธยายให้ฟัง ดูนะจ๊ะว่าพระโพธิสัตว์ของเราท่านมีปัญญามาก เรียนแค่คืนเดียว ก็แตกฉานยิ่งกว่าอาจารย์เสียอีก เมื่อพระโพธิสัตว์ทานอาหารเช้าแล้ว ก็กราบลาอาจารย์ รีบออกเดินทางกลับบ้านทันที โดยใช้เวลาเพียงวันเดียวเหมือนเดิม วันรุ่งขึ้น ชาวพระนครก็เตรียมงานมหรสพ มงคลช้างกันเป็นการใหญ่ ประชาชนต่างจัดเตรียมช้างของตน ด้วยเครื่องประดับที่มีค่ามาก คลุมด้วยตาข่ายทองคำ ตกแต่งกันที่พระลานหลวง พวกพราหมณ์ก็ประดับประดารอท่า ตั้งใจว่า จากทำการมงคลช้างแล้วก็จะได้ทรัพย์สมบัติ แม้พระเจ้าสุสีมะ ก็ส่งเครื่องสปอาภรณ์ ให้ข้าราชบริพาร ถือเครื่องอุปกรณ์เสด็จไปที่มงคลสถาน ฝ่ายพระโพธิสัตว์ ก็เดินเข้าสู่ท่ามกลางมหาสมาคม กราบทูลขอพระราชานุญาต เพื่อทำการมงคลแก่ช้าง แทนบิดาที่ล่วงลับไปแล้ว พระราชาตรัสถามว่า เธอไม่รู้จักไตรเพท และมนต์กล่อมช้าง แล้วจะทำหน้าที่แทนบิดาได้อย่างไร พระโพธิสัตว์ บรรลือเสียหนาดว่า ขอเดชะ ข้าแต่มหาราช บรรดาพราหมณ์ทั้งหมดนี้ หากมีพราหมณ์แม้สักคนหนึ่งที่สามารถ เจรจากับข้าพระองค์ในพระเวทหรือพระสูตรได้ ขอจงลุกขึ้นมาโต้วาทะกับข้าพระองค์เถิด นอกจากข้าพระองค์แล้ว ผู้อื่นที่ชื่อว่ารู้ไตรเพท และมนต์กล่อมช้าง พร้อมด้วยวิธีทำการมงคลช้าง ที่ยิ่งไปกว่าข้าพระองค์ในชมพูทวีปนี้ ย่อมไม่มีพระเจ้าค่ะ หัวหน้าพราหมณ์ผู้อาวุโสกว่าพราหมณ์อื่น ได้ลุกขึ้นโต้วาทะ ในเรื่องไตรเพท และมนต์พิธี ที่ตัวเองได้ศึกษามาตลอดชีวิต แต่ก็ไม่สามารถโต้ตอบกับพระโพธิสัตว์ได้ เมื่อหัวหน้าพราหมณ์พ่ายแพ้ ทำให้พราหมณ์คนอื่นๆ ไม่กล้าลุกขึ้นเป็นคู่แข่ง พระโพธิสัตว์จึงทูลขอ พระบรมราชานุญาต เป็นผู้ทำการมงคลสืบต่อไป ตั้งแต่บัดนั้นมา ท่านก็รับหน้าที่สืบทอดวงตระกูล ทำพิธีการมงคลให้กับช้างตลอดมา เห็นไหมจ๊ะ ว่าแม้ในสมัย ที่พระพุทธองค์ยังสร้างบารมีอยู่นั้น ก็ไม่มีใครสามารถ ขัดขวาง ลาภสักการะของพระองค์ได้ เมื่อได้ตรัสรู้อภิสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ยิ่งเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ไทยธรรมอันใด ที่จะพึงเป็นของสมควรแก่พระพุทธเจ้า สิ่งนั้น ย่อมไม่มีใครมาขัดขวาง หรือยื้อแย่งไปได้ และตลอดเวลาแห่งการสร้างบารมีนั้น พระองค์ก็ไม่เคยไปยื้อแย่ง หรือไปขโมยของใคร มีแต่เป็นผู้ให้ และประกอบด้วยกรรมที่สุจริตอย่างเดียว นอกจากนี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ยังเป็นผู้ที่ไม่มีใคร จะสามารถปรงพระชนได้ การที่บุคคลพยายามจะปรงพระชนพระองค์นั้น เป็นการสูญเปล่า ใครๆไม่อาจทำอันตรายแก่มหาปุริสลักษณะ32ประการ และอนุพยัญชนะ80ประการได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นด้วยอานุภาพบุญ อีกทั้งไม่มีใครสามารถ ปิดบังพระพุทธรัศมีได้ คือ เมื่อพระองค์เปล่งฉัพพรรณรังสี จะไม่มีรัศมีใดมากลบพุทธรัศมีได้เลย การที่พระองค์ทรงอานุภาพถึงเพียงนี้ ก็เพราะกำลังแห่งพระบารมีทั้ง30ทัศ ที่ได้สั่งสมเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยมแล้วนั่นเอง ดังนั้น เราก็ต้องสั่งสมบุญบารมีกันให้เต็มที่ บารมีข้อไหนยังบกพร่องอยู่ ก็ต้องเพิ่มเติมให้เต็ม เมื่อบารมีของเราเต็มเปี่ยมแล้ว เราก็จะได้ไปถึงจุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมพร้อมๆกัน ทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลันจงทุกท่านเทอญ